อย่าเพิ่งซื้ออาหารเสริมแอลคาร์นิทีนมาทาน ถ้าคุณยังไม่รู้ 4 ข้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอเมย์ May I Help You นะคะ Channel ที่จะพาทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและศาสตร์ชะลอวัย ในภาษาที่เข้าใจง่าย เพื่อให้เราทุกคนสุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะ เอาละค่ะ พูดถึง แอลคาร์นิทีน เราเคยคุยกันไปแล้วในคลิปนี้เลย ที่ว่า แอลคาร์นิทีน คืออะไร ใครยังไม่ดูตามไปดูกันด้วยล่ะ ถ้าสมมุติว่าใครนะคะที่อยากฟังแค่สรุปเนี่ย โอเค หมอมา brief ให้ฟังก่อนว่า แอลคาร์นิทีน เขาคืออะไร โดยสรุปเลยนะคะ แอลคาร์นิทีน เนี่ยเขาเป็นสารอาหารอย่างหนึ่งค่ะ ที่ร่างกายของเราสามารถสร้างได้เองนะ โดยสร้างจากกรดอะมิโนที่ชื่อว่าไลซีนและเมทไทโอนีนค่ะ และเขามีหน้าที่สำคัญที่เป็นจุดขายของผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักต่างๆ เขาช่วย burn ไขมันค่ะ เขาช่วย burn ไขมันได้ยังไง แอลคาร์นิทีน นะคะ จะช่วยในการขนส่งเจ้า Long Chain Fatty Acid หรือกรดไขมันสายยาว เข้าไปเผาผลาญในเตาเผาพลังงานของเราก็คือไมโตคอนเดรียนั่นเองค่ะ ทำให้เราสามารถเผาผลาญไขมัน burn ไขมันได้ดีขึ้น มันก็เลยเป็นที่มาค่ะของจุดขายของผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาลดน้ำหนักหรือว่าเครื่องดื่ม Energy Drink ต่างๆ ที่เขาว่าช่วย burn นะ ช่วยลดไขมันนะ ช่วยลดน้ำหนักนะ แต่ใครจะรู้บ้างคะว่ามันมีสิ่งที่เราควรจะรู้อยู่ 4 ข้อด้วยกัน ก่อนที่เราจะหาซื้อผลิตภัณฑ์ แอลคาร์นิทีน มาทาน เรามาฟังกันเลยค่ะเกี่ยวกับอย่าเพิ่งซื้ออาหารเสริม แอลคาร์นิทีน มาทาน ถ้าคุณยังไม่รู้ 4 ข้อนี้ค่ะ ข้อที่ 1 แอลคาร์นิทีน ไม่ช่วยลดน้ำหนักนะ หลายคนกำลังเข้าใจผิดอยู่ค่ะว่า อ้าว ก็แอลคาร์นิทีน ช่วยในการเผาผลาญไขมัน นั่นก็แปลว่าเขาต้องช่วยหนูลดน้ำหนักได้สิคะหมอ ผิดถนัดเลยค่ะ แอลคาร์นิทีน อย่างที่หมอได้บอกไป เขาช่วยในการเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น ดีมากเลยค่ะสำหรับคนที่มีไขมันในเลือดสูง แอลคาร์นิทีน เนี่ยสามารถลดได้ทั้งไขมัน LDL และไขมันไตรกลีเซอไรด์ แต่เขาไม่ได้ลดน้ำหนักค่ะ เพราะอะไร เพราะแอลคาร์นิทีน เนี่ยยังมีผลข้างเคียงอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก เป็นผลข้างเคียงที่ร่างกายเรารับรู้ว่ามีการเผาผลาญที่มากขึ้น ร่างกายจะบอกเราทันทีเลยว่า ไอ้ที่กินมาเมื่อกี้น่ะมันเผาหมดแล้วนะ ส่งมาอีกสิจ๊ะ ใช่ค่ะ เขาช่วยเพิ่มความหิวของเราค่ะ ดังนั้นสำหรับใครนะคะที่หวังพึ่งแค่แอลคาร์นิทีนเพียงอย่างเดียว โดยไม่คุมอาหารไม่ออกกำลังกายจบเลยนะคะ ยิ่งเพิ่มความหิว ยิ่งกินมากขึ้น ยิ่งอ้วนขึ้น มันจะไม่ช่วยลดน้ำหนักค่ะ และในข้อถัดไปนะคะ ข้อที่ 2 ที่เราควรจะรู้ แอลคาร์นิทีน มีผลข้างเคียงค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่า แอลคาร์นิทีน เนี่ยเขาช่วยในการเผาผลาญ ดังนั้นเมื่อเขาเร่งการเผาผลาญจนมากเกินไป อาจจะทำให้มีผลข้างเคียงจากการเผาผลาญที่มากเกินไปนั่นแหละค่ะ เช่นรู้สึกใจสั่น เหงื่อออกมากขึ้น ที่สำคัญบางคนมีกลิ่นตัวด้วยนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นค่ะ บางคนก็จะมีอาการของท้องเสียถ่ายเหลว ท้องอืดท้องเฟ้อตามมาได้เหมือนกัน เขามีผลข้างเคียง อันนี้ต้องระวังเลยนะคะ ต้องกินในปริมาณที่พอดี กินมากเกินไป ก็จะยิ่งเสี่ยงเกิดผลข้างเคียงมากขึ้นค่ะ และในข้อที่ 3 นะคะ แอลคาร์นิทีน ไม่ได้เหมาะกับคนทุกคน มีโรคบางโรคที่ห้ามกินแอลคาร์นิทีนอยู่ค่ะ มาดูกันมีโรคอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยที่ห้ามอย่างเด็ดขาด โรคลมชักค่ะ เพราะแอลคาร์นิทีนเนี่ยเขาจะไปเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอาการชักให้มากขึ้น ดังนั้นใครที่กำลังรักษาโรคลมชักอยู่ หรือรับประทานยากันชักอยู่ อย่าไปกินแอลคาร์นิทีนนะคะ โรคถัดไปค่ะ อันนี้เป็นแค่ตัวข้อควรระวังเฉยๆค่ะ คือเรื่องของภาวะไทรอยด์ค่ะ เพราะเวลาเราทานฮอร์โมนไทรอยด์เข้าไปนะคะ แล้วซ้ำกับแอลคาร์นิทีนเข้าไป นอกจากเขาจะช่วยเร่งการเผาผลาญเหมือนกันแล้ว เขายังไปขัดขวางการทำงานของฮอร์โมนไทรอยด์ด้วยค่ะ อาจจะทำให้การรักษาไทรอยด์เนี่ยยากกว่าเดิมและอาจจะไม่ได้ผล ดังนั้นถ้าจะจำเป็นต้องรับประทานแอลคาร์นิทีนคู่กับตัวยาฮอร์โมนหมอแนะนำให้ทานแยกมื้อกันค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ก็ให้ปรึกษาคุณหมอประจำตัวก่อนที่จะเริ่มกินแอลคาร์นิทีนในคนที่มีโรคประจำตัวเป็นไทรอยด์นะ และข้อที่ 4 ค่ะ ข้อนี้ต้องกาดอกจันไว้เลย รีบมาฟังเลยค่ะ เพราะว่าแอลคาร์นิทีนเนี่ยห้ามกินต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานค่ะ เพราะเขาทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะ เขาทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ยังไงนะคะ เพราะเวลาเราทานอาหารเสริมชนิดแอลคาร์นิทีนนี้เข้าไปในปริมาณมากๆ มากจนลำไส้ของเราดูดซึมไปใช้ได้ไม่หมด ไม่ออกกำลังไม่มีการใช้งานของแอลคาร์นิทีน ทำให้เจ้าตัวแอลคาร์นิทีนเนี่ยเหลือตกค้างอยู่ในลำไส้ของเรามากขึ้น แล้วเขาจะถูกเจ้าจุลินทรีย์ที่เป็นตัวร้ายเนี่ยดึงเอาแอลคาร์นิทีนที่เหลือค้างอยู่ไปหมักค่ะ เวลาหมักเขาได้อะไรออกมา เขาได้สารตัวร้ายตัวหนึ่งออกมา เรียกว่า TMAO ค่ะ ไตรเมทิลามีน N-ออกไซด์ค่ะ ตัวนี้ตัวร้ายสุดๆ เขาเป็นสารก่อมะเร็งอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขาจะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบตามอวัยวะต่างๆ ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้มากขึ้น เสี่ยงต่อโรคอ้วนและโรคเบาหวาน เสี่ยงต่อโรคไตเสื่อม เสี่ยงต่อโรคตับอักเสบ อันตรายมากเลยนะ ดังนั้นเราต้องระวังไม่ให้เกิดสาร TMAO นี้ขึ้นในร่างกายของเรา แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่แอลคาร์นิทีนที่ต้องระวังนะคะ มีตัวอื่นอีกที่ก่อให้เกิดสารตัวนี้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัว เลซิติน โคลีน รวมไปถึงตัวแอลคาร์นิทีนตัวนี้ด้วยเช่นกัน การดอกจันไว้ต้องระวังเลยนะ ดังนั้นถ้าจะให้หมอแนะนำเกี่ยวกับการรับประทานแอลคาร์นิทีน ถ้าใครอยากจะทานนะคะ อย่าทานต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน ควรมีช่วงหยุดพักบ้าง และหลังจากทานตัวแอลคาร์นิทีนแล้วนะคะ ก็ควรจะมีการออกกำลังเพื่อเป็นการเอาแอลคาร์นิทีนไปใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุด และถ้าใครนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้อยู่ท้องอืดท้องเฟ้อ จุลินทรีย์ในลำไส้เสียสมดุล ก็ควรจะรักษาเรื่องของจุลินทรีย์และลำไส้ตรงนั้นก่อน เพื่อลดปริมาณของจุลินทรีย์ตัวร้ายในลำไส้ของเรา ลดโอกาสการเกิด TMAO ขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็น 4 ข้อควรรู้ที่จะต้องรู้ก่อนที่จะซื้อแอลคาร์นิทีนมารับประทานกันค่ะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ 1. แอลคาร์นิทีนไม่ช่วยลดน้ำหนักแต่ช่วยลดไขมันได้นะ 2. แอลคาร์นิทีนมีผลข้างเคียงค่ะ คือใจสั่นเหงื่อออกและอาจจะมีกลิ่นตัว อาจจะมีเรื่องของท้องเสียได้ 3. โรคบางโรคไม่เหมาะกับการกินแอลคาร์นิทีนค่ะ โรคลมชักห้ามเด็ดขาด โรคไทรอยด์อย่ากินร่วมกับยาไทรอยด์นะคะ ให้แยกมื้อกันทาน 4. อย่าทานแอลคาร์นิทีนต่อเนื่องกันนานมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งตามมาได้ในภายหลัง ให้กินแล้วก็เว้นช่วงบ้าง รวมถึงรักษาเกี่ยวกับลำไส้ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเลือกเสริมอาหารประเภทแอลคาร์นิทีนค่ะ เท่านี้เองค่ะ 4 ข้อง่ายๆ ที่ทุกคนต้องรู้เกี่ยวกับแอลคาร์นิทีนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆ เข้าใจง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอนะคะ